ลาเอ้ย แนวว่าอ้ายบ่สมอีหลาดอกน้องเอ้ย พ่อแม่อ้ายทางบ้านอ้ายพาปากกำ
ไก่อบไก่
อ้ายละเกิดเป็นคนต่ำต้อยอยู่ในหัวดอกไห้นา ช่วงฤดูนี้อ้ายก็หาขุดปูปลาใส่อยู่ในทงไปหาเก็บเห็ด ลางเทื่อก็ออกไปหน้าถ้ำผักกระเดาปนกบนั่นแม่นแนวผ้าเลี้ยง เดี๋ยวเบิ่งทางอีหลานางนั่นคนสูงส่งแม่นเจ้าปันทางให้ย่างเนาะนางเนาะ มันละคนละทางกับบักอ้ายบ่มีพอสิได้พบพานนี่แล้ว
ไก่ตีกันมือ วัยรุ่นเจ็บบ่ฮู้บ่เจ็บบ่พอใจ
คำแพงเลย อ้ายจังสิขอหันหลังลีลาก่อนไปนอนหน้าดอก
ฮอดโมฮอดยามมันก็พอใจ
แม่นว่าสิมีความฮักกับบ่ผ่านทางพอ แนวว่าต่อกลางบังหอนสิคือดอกไม้แก่น อ้ายสิไปตามทาง อีหลาก็ไปตามทางของอีแม่เจ้า เตรียมไว้อ้ายมันคือสิบ่สมเจ้าแล้ว คำนาง
อ้ายบ่ฮู้ดอกลาคนนั้นนะฮักน้อง